ล่าสุดเหมือนบอกว่าบวชปุ๊บพอไปถามพี่สายสาวบอกว่าถ้าบวชก็ยินดีที่จะไป
อ่าครับก็จริงๆแล้วเป็นเป็นแผนเฉยๆที่ที่อยากจะมีโอกาสได้ได้บวชตอบแทนคุณพ่อคุณแม่นะครับผมแล้วก็แล้วก็วางแผนเอาไว้คือประมาณไม่เกินปีหน้านะครับแล้วก็แล้วก็แบบว่ายังไม่ได้แบบมีคิวที่แน่นอนเท่าไหร่ก็เลยแบบว่า อ่าคุยกันไว้เฉยๆนะครับผมก็ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณนิสาที่แบบว่า จะมาร่วมงานด้วยนะครับ
จริงๆได้มีการบอกกล่าวเขาล่วงหน้าไหมว่าเออเดี๋ยวติจะบวชนะอะไร
ยังไม่ได้คุยจริงจังครับเพราะว่าเราเองก็ยังยังไม่ชัวร์ว่าจะมีโอกาสได้ได้บวชในช่วงไหนแต่ว่าก็คุยคุยคิวกับผู้ใหญ่ไว้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้คุยกับทิสาโดยตรงว่าจะบวช
ฟังอันนี้มารู้สึกไงบ้างคะแบบว่า ปัง
ครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากแล้วก็ดีใจที่แบบว่าจะมาร่วมงานแล้วก็คงจะเป็นอะไรที่แบบว่า ได้ได้ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็ได้ได้มีเพื่อนๆมาร่วมงานนะครับผม
อย่างเรื่องเรื่องเลิกล่ะคะได้ไปเตรียมหาอะไรอย่างงี้หรือยัง
คงจะเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงก่อนเข้าพรรษานะครับผมปีหน้าแต่ว่าต้องดูอีกทีว่าคิวเราจะจะว่างช่วงไหนจริงๆแต่ว่าก็ได้บอกกับ บริษัทไปแล้วว่าเฮ้ยขออนุญาตดูคิวช่วงก่อนพรรษาได้ไหมครับว่าเราสามารถเคลียร์ได้ไหมอะไรเงี้ย
นานแค่ไหนคะคิดจะบวชนาน
จริงๆอยากบวชสิบห้าวันนะครับสิบห้าวันแล้วก็อยาก อยากจะแบบว่าบวชวัดที่ใกล้บ้านเราที่สุพรรณ
อย่างท่องบทเราต้องเตรียมตัวไปไหนนะคะอย่างเราต้อง
ครับก็เดี๋ยวคงต้องเริ่มท่องแล้วฮะเพราะว่าต้องใช้เวลาในการจำพอสมควรเหมือนกันเพราะว่า ทราบมาว่าแบบก็บทก็ยาวอยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็แล้วก็คือบางคนก็แบบว่าถ้าเกิดว่าเราสวดไปได้เนี่ยก็อาจจะแบบว่ายังไม่ได้บวชอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสเรื่องการการท่องเหมือนกัน
ตอนนี้ต้องรีบเคลียร์งานไหมครับพี่กัน
เคลียร์งานไหมเหรอครับจริงๆแล้วจริงๆปีหน้าก็มีมีคิวงานนะครับที่มีคิวงานที่ที่วางไว้แล้วก็มีต้องไปต่างประเทศบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็พยายามดูหลังจากที่เราว่างปุ๊บเนี่ยก็ก็คงจะหาเวลาช่วงนั้นที่จะบวชได้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องดูว่าหลังจากนั้นเนี่ยเรามีงานอะไรต่อหรือเปล่าก็คุยกับผู้ใหญ่แล้วเหมือนกัน
อันนี้เป็นความตั้งใจของเราพ่อคุณแม่แน่นอน
ไม่เลยครับคือเราเราเราอยากบวชอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ยี่สิบห้าแล้วเนาะก็จะได้แบบว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยแล้วก็ เรียนจบแล้วด้วยอะไรด้วยก็คงจะได้ทำหน้าที่นะครับของลูกผู้ชายได้อย่างสมบูรณ์แบบ
เป็นการแก้เคล็ดเบญจเพสด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ช่วงนี้ก็เป็นเจเพศครับผมจริงๆเราก็เจอเจอเรื่องหลายๆอย่างที่แบบเราไม่คาดคิดเหมือนกันเนาะบางทีถ่ายรายการสีโพธิ์ดำอะไรเงี้ยก็แบบ มีประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยในการถ่ายแต่ว่าก็ไม่เคยคิดไม่เคยไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกันบางทีเราถ่ายอยู่ก็แบบว่า โดนอะไรบาดตรงคอนิดนึงอะไรเงี้ยก็ ก็ถ้าคิดเอามาคิดก็อาจจะเป็นไปได้มีส่วนในเรื่องของเบญจเพสเหมือนกันถ้าเอามาคิดนะฮะ
ระวังตัวเองมากขึ้นไหมครับ
ระวังตัวเองมากขึ้นครับก็สวดมนต์ทุกคืนนะครับแล้วก็พยายามทำบุญบ่อยๆนะฮะแล้วก็ พยายามแบบว่าดูแลเรื่องของการขับรถขับราต่างๆก็จะบอกพี่ๆที่คนขับรถว่าเฮ้ยขับช้าๆนะไม่ต้องรีบนะอะไรเงี้ยฮะ
เห็นว่ายายเองก็อยากเห็นผ้าเหลือง
ใช่ครับก็จริงๆแล้วอยากบวชให้คุณยายด้วยเพราะว่าคุณยายเราก็แบบอายุเยอะมากแล้วนะครับก็อยากให้คุณยายได้เห็นผ้าเหลืองแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่า วันหนึ่งเราปุบปับอะไรไปก็อาจจะไม่ไม่ได้เห็นหลานบวชอะไรเงี้ยฮะก็คิดถึงคุณยายเหมือนกัน
อย่างเป็น
โอ้คุณแม่ดีใจมากคุณแม่น้ำตาไหลเลยครับเพราะว่าแบบเขาเขาคงรอคอยเนาะรอคอยแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนครับที่ที่รู้ว่าลูกตัวเองจะบวชทดแทนบุญคุณเนี่ยผมคิดว่าท่านคงดีใจแล้วก็ภูมิใจกับลูกแน่ๆอยู่แล้วนะครับผม
อย่างเบญจเพสนี่มีเจอเหตุการณ์อะไรแบบร้ายแรง
เบญจเพสเจอเหตุการณ์อะไรร้ายแรงไหมจริงๆแล้วก็เจอครับแต่ว่าไม่ร้ายแรงมากอย่างเช่นแบบเราขับรถขึ้นไปที่จอดรถอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราไม่เห็นนะว่าว่ามีรถอีกคันหนึ่งพุ่งเข้ามาแต่ว่าพี่เขาอะพี่คนที่ขับเนี่ยเขาเห็นแต่ว่าเขาแบบเบรกทันก็คือแบบชนแบบติดอย่างนี้เลยก็คือเกือบชนนะฮะเกือบชนแต่ว่าเราก็แบบตกใจเหมือนกันเบรกแรงเหมือนกันแต่ก็ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปครับผม มีครับก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญนะครับบุญใหญ่เป็นทอดกฐินที่สุพรรณนะครับก็ครั้งนั้นก็ได้มีโอกาสทำบุญแล้วก็ได้ยอดรวมประมาณล้านกว่าบาทนะครับกับแฟนคลับที่ที่วัดที่บ้านก็รู้สึกเออก็เป็นการทำบุญครั้งใหญ่แล้วก็ก็จะพยายามหาโอกาสทำบุญเรื่อยๆครับผม
สบายใจขึ้นไหมครับพอได้ทำบุญ
สบายใจขึ้นครับสบายใจขึ้นแล้วก็ขอให้เป็นเป็นเบญจเพสที่ดีจริงๆแล้วก็มีเรื่องที่ดีเข้ามาหลายอย่างอย่างเช่นแบบงานอีเวนท์ที่เข้ามาเยอะมากๆแล้วก็เรื่องต่างๆที่แบบเราเราเจอมาก็มีทั้งเรื่องดีหลายๆเรื่องเหมือนกันที่เข้ามา ครับ
ถามความสัมพันธ์เรากับพี่สาในค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผมกับฐิสายังเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันแต่ว่าก็กลับมาคุยกัน คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้คุยกันเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราเราเรากลับมาคุยกันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
คือเหมือนกลับมาเริ่มใหม่กันอีกรอบหนึ่ง
เริ่มใหม่
แต่แบบยังไม่ได้คบก็คือแบบ
อ่าครับก็คือเหมือนกลับมาคุยกันในฐานะเพื่อนอยู่ครับผม ใช่ครับ
โอกาสลุ้นพัฒนามีไหมคะ
โอกาสลุ้นเลยครับจริงๆก็ ต้องรอดู <laughs> ต้องรอดูต้องรอดูแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า เราเห็นเขาเขาเติบโตมากขึ้นนะนะครับเวลาที่เราไม่ได้คุยกันแล้วก็กลับมารู้สึกว่าเรา เราเห็นอะไรจากการเปลี่ยนแปลงเขามากขึ้นเขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเออมัน มันค่อนข้างที่จะแบบ คุยกันรู้เรื่องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เหมือนตัวเราดู happy ขึ้นกว่าการตอบคำถามครั้งก่อนๆ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราก็พยายามใช้ชีวิตให้ happy <laughs> ก็ไม่อยากจะใช้ชีวิตให้แบบมีความมีความไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วแล้วก็เราก็ คุยกันมาห้าปีเนาะเป็นเพื่อนกันมาห้าปีตั้งแต่ก่อนเข้าวงการผมคิดว่าฐิสาก็เป็นคนที่แบบรู้จักเราก่อนเข้าวงการอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้จักเราคือไม่ได้ไม่ได้ชื่นชอบเราในสิ่งที่แบบ ที่เราเป็นกันนภัทรกันเดอะสตาร์แต่ว่าเขารู้จักเราตั้งแต่กันยังไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่น่ารักแล้วก็แบบเออยังคุยกันมาตลอดก็ก็ถือว่าเขาเป็นคนที่แบบน่ารักมากๆครับ
เรียกว่าคุยทุกวันได้
ไม่ถึงทุกวันครับไม่ถึงขนาดนั้นใช่คุยกันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ขออนุญาตขออนุญาตถามเรื่องงานนิดนึงค่ะหลังจากที่ไม่ค่อยมีอีเวนต์ในกรุงเทพก็เลยแบบไปลุยอีเวนต์ต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่อะ
ครับผม
เป็นความตั้งใจของเราโดยตรงเลยไหมครับ
จริงๆแล้วแล้วแต่เขาจะรับงานนะฮะคือจะมีคนที่คอยรับงานแล้วก็เราก็จะบอกเขาว่าเอ้ยงานไหนที่เรารับได้หรือว่างานไหนที่เรา วิ่งสามารถวิ่ง สองสาม งานในวันเดียวได้ก็จะพยายามพยายามรับเพราะว่าก็พยายามเก็บตังค์นะครับเก็บตังค์ปลูกบ้านที่สุพรรณอยู่ตอนนี้ครับผม
ต่างจังหวัดนี่มีติดต่อเข้ามาเยอะขนาดไหน
เยอะครับเยอะมากบางวันก็มีวิ่งคือกรุงเทพก็มีครับกรุงเทพบางวันก็สองงานอย่างวันอาทิตย์นี้ก็มีวิ่งประมาณสามงานอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตครับเป็นเบญจเพสถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเออสิ่งที่ดีก็มันก็ก็เป็นสิ่งที่ดีได้แต่ว่าบางเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อาจจะแบบเอามาทำให้เราแบบกังวลใจได้เล็กน้อยอะไรเงี้ยครับ